สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เกียรติติดตามรับชมกันได้นะครับ คราวนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูรถแทรกเตอร์เข้าใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยันมา35 แรงนะเป็นตัวธรรมดานะผมครับ ราคาค่าตัวคันนี้ก็อยู่ที่ 128,000 บาทนะครับมาดูกันที่ยางหน้านะครับ ตัวนี้ยางหน้าก็สภาพก็เริ่มไปนะครับ เดี๋ยวถ้าในสนใจก็ลองคุยกันนะเผื่อเราเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับ ราคาก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะผมครับ ส่วนยางหลังก็ ใช้งานกันจนลืมนะครับ ยางเหลือเยอะนะผมครับ ยางเต็มๆนะครับ สภาพ 99% นะครับ ยางหลังกระทะล้อทั้ง4ล้อนะครับ ไม่มีดามไม่มีเชื่อมนะครับผมครับ รถเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เราขายตามสภาพครับ ราคานี้ขายตามสภาพ แล้วก็ใช้งานได้ปกติทุกจุดครับผม เดี๋ยวมาดูกันที่ดันดินนะครับผมครับ ตั้งมาดูดันดินครับผมครับ ใบเกตนะครับ ใบเกตหน้านะครับ 80-90% นะครับ ตัวนี้เหลือเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันฝั่งนี้ต่อเลยครับผมครับ ฝั่งนี้ก็เดิมทุกจุดนะครับผมครับ สีเดิมทุกจุดครับ รถเครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะนะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ดีครับ อุปกรณ์ ติดข้างหลังนะครับ ปกตินะครับจะเป็นผานพวนนะครับ แต่ว่าท่านใดอยากได้โรตารี่นะครับ ก็ ตัวนี้ก็บอกบวกเพิ่มได้นะครับ ราคาบวกเพิ่มไปอีก 15,000 บาทนะครับ ได้โรตารี่ไปด้วยนะครับผมครับ ครับ เดี๋ยวเราลองไปชมการรีวิวการทำงานของรถกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบนะครับไฮดรอลิกแล้วก็การขับเคลื่อนของรถกันนะครับผมครับ ง่ายครับจวด ดูวิดีโอนะครับ ใช้งานได้ปกติ ครับสำหรับคลิปการ รีวิวการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับผมครับท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดทิ้งไว้ในคลิปนะผมครับ รถก็อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับร้านพิมพ์สาแทรกเตอร์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ